ในประเทศไทยอ่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอาคารเก่าเหลืออยู่มากนะคะ แต่ว่าก็ ก็มีการอนุรักษ์ที่มันบางอย่างมันก็ไม่ค่อยถูกต้อง เราอาจจะเป็นตัวอย่าง ให้กับ บางคนได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีบ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก่อนที่จะรื้อมันทิ้ง เพราะว่าคิดว่ามันหมดสภาพ คือถ้าอะไรที่ ทำพลาดไปแล้วก็กลับมาได้ก็กลับมา เพราะที่นี่ก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้คิดว่าจะเก็บบ้านด้วยซ้ำ บ้านก็หลังใหญ่ ซ่อมจะคุ้มไหม มันก็เป็นคำถามอย่างเงี้ยวนๆ แล้วสุดท้ายพอดีพ่อเขาก็ ก็ไปได้ที่ดินชิ้นอื่นสำหรับ
อืม
ที่เขาจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยที่มันเหมาะสมกว่ามาก น้ำฝนนะมันเข้านะคะแล้วนกมันก็มาทำรัง
อืม
ออกมาเป็นฟรีแลนซ์พอดีใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยว
อืม
มาทำออฟฟิศเล็กๆก็เลยเริ่มเข้ามาว่าเอองั้นเราซ่อมเฉพาะที่เราพอจะใช้งาน
ครับ
สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นออฟฟิศนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ก็เลยมันก็เลยถูกทิ้ง ก็คุยกับที่บ้านว่าเออขอให้มันอย่าโทรมไปกว่านี้ หมวกมันเก่าแล้วเราก็เปลี่ยนหมวกเอาแค่นั้นพอ ขบวนการนี้มันช้า ระหว่างที่เขาซ่อมเราก็จะได้ตกผลึกว่าเราจะทำอะไร แค่อยู่เองไหม หรือว่าเราจะทำบางส่วนเป็นแกลเลอรี่ไหม คือแบบว่าคนสนใจบ้านเก่าเผื่อเขาจะมาชมอะไรเงี้ยค่ะ ทำเป็นที่พักก็แล้วกัน ที่ว่าขนาดเล็กๆที่เราจะบริหารและจัดการเองได้ neilniwas จริงๆคำว่านีนนะคะมันมันแปลว่าสีเขียว บ้านเขียวจบเลยง่ายๆ เพราะสีอ่ะถูกทาก่อนที่จะคิดชื่อออกด้วยซ้ำ สร้างในสมัยของพญาหาญบริรักษ์กับคุณหญิงผาดแล้วก็มรดกอะค่ะก็สืบทอดมาให้ลูกสาวสองคนนะคะ
อืม
ที่เขาไม่ได้แต่งงานนะคะก็คือคุณสังวาลกับคุณเนื่องน้อยชูโต
อืม อืม
พอทั้งสองท่านนี้สิ้นก็มาเป็นของหลานนะคะก็คือคุณสอยชูโตจากจากหลานนะคะก็มาสู่เหลนก็คือประมาณสี่
อืม
generation แล้วก็
ก่อนที่จะมา
มาเป็นของที่บ้าน
เป็นของที่บ้านคุณฮุง
ใช่ ปีนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสามปี
ร้อยสามสิบสามปีแล้ว
ค่ะ ก็คือเป็นพญาอาหารบริรักษ์คุณหญิงผาดแล้วก็
อืม
ลูกห้าคนนะคะและลูกนี้ก็เป็นลูกสาวสองคนนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะคือ เอ่อ generation ที่สองอะค่ะ ตอนเมื่อชราภาพหน่อยอันนี้ก็เป็นรูปถ่ายที่ฮุ้งไปค้นพบมาจากห้องสมุดที่ธรรมศาสตร์อะค่ะ
อืม
ตอนที่เข้ามาสำรวจบ้านนะคะ หลังจากที่เราได้มาเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ ฮุ้งก็เข้ามาดูสำรวจบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บรูป ไอตอนที่ทำนี่ก็เนื่องจากกล้องมันไม่ได้วายอะไรก็ถ่ายเป็นช็อตเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เอาไปตัดต่อในคอมพิวเตอร์ ภาพมันก็จะดูปะๆแบบนี้ค่ะ
อืม
พอซ่อมปุ๊บ อ๋อ รู้แล้ว ไม้จันทันอกไก่เท่านี้ ขนาดเท่านี้ เราก็บันทึกต่อ ก็จะเป็นไส้ใน
อืม
เราก็จะได้ข้อมูลละเอียดขึ้น อ๋ออาคารตรงนี้หมดสภาพ
ครับ
เราต้องเสริมเหล็ก แผงไม้ฉลุทั้งหมดนี่คือของใหม่ ที่ฮุ้งทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าฮุ้งใช้เหล็กอะค่ะ เข้าในการเสริมโครงสร้างของไม้นะคะ ข้างบนน่ะเป็น เป็น wide flange นะคะ เหล็ก I-beam
อืม
เพื่อที่จะเพิ่มกำลังให้กับโครงสร้างที่รับน้ำหนักมันเสียหายไปแค่ไหนแล้วเราจะต้องทำอะไร อันนี้คือ คือความยากของงานอนุรักษ์โครงสร้างก็จะเป็นข้างล่างเป็นไม้ข้างบนเป็นไม้บนบนฐานก่ออิฐนะคะ ตัวนี้หลังนี้เกิดสร้างก่อน แล้วก็หลังที่อยู่ทางด้านด้านตะวันตกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสร้างในยุคถัดมา คาดว่าน่าจะสร้างหลังจากที่พระยาหาบริรักษ์เนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันมากขึ้น ตรงนี้ก็น่าสร้างเหมือนเป็นออฟฟิศเนาะ
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนข้าราชการก็ทำงานที่บ้านของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ สองหลังเนี่ยก็ถูกเชื่อมเข้าหากัน
อืม
ก็จะเกิดเป็นเหมือนสะพานเชื่อม มันก็เลยถูกอาคารก็เลยมองในภาพรวมก็เป็นลักษณะเหมือนตัวยู แล้วพอปลายด้านนี้ค่ะ ปิดมันก็จะเป็นเหมือนคอเล็กๆ ซึ่งเล็กมากเลยค่ะ ก็คือความกว้างแค่สามเมตรห้าสิบช่วงแรกๆมาจะเป็นยุโรปแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่จะคนจีน ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยบ้านไทยเนี่ยคนไทยอาจจะไม่กล้าพัก แต่จริงๆก็มีกลุ่มคนไทย ตอนแรกเราก็กลัวว่าเขาจะไม่กล้าเพราะว่าเอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มี มันทำให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมัน
เนาะอายุมันตั้งร้อยกว่าปีนะ
มันใช่ มันมันลบภาพความมิติพิศวงอะไรเงี้ยออกไปเยอะ พื้นที่ของกำแพงส่วนตรงนี้ค่ะ ไว้ตามเดิมคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คือถูกฉาบด้วยปูนหมักนะคะ
ครับ
ผสมสี ซึ่งทำให้เราเห็นว่าเออสีเดิมมันเป็นอะไรยังไง เราก็เก็บเราเก็บทั้งชิ้นเลยไว้อย่างนี้ ที่นี่จะมีนกเยอะ ตั้งแต่ก่อนมาซ่อมมันจะเป็นนกพิราบ
อืม
แต่ว่าพอซ่อมเสร็จมันร่มรื่น
ครับ
พื้นที่สีเขียวเยอะขึ้น มันก็จะมีนกนานาชนิดเนี่ยมาอยู่ ทั้งอีกาหรือนกตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะร้อง
ครับ
แล้วก็มี ตัวตัวด้วงจักจั่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราห้องพักเราเอาเป็นสัตว์เหมือนกันละกัน
อืมอืมครับ
ก็จะแนวออกเอเชียนิดนึงหมูก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งสำหรับคนจีนใช่ไหมคะกบก็จะเป็นสัญลักษณ์การเกิดใหม่การ
โอเค ได้
see you again นะคะการกลับมาพบกันอีกของคนญี่ปุ่น
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ออกดูเอเชียหน่อยเนาะ ซึ่งฮงก็ตั้งชื่อเป็นห้องหมูก็ออกจะออกจีนๆนิดนึงนะคะ ประตูเนี่ยก็ได้มาก่อนที่
อืม
ที่เราจะทำห้องด้วยซ้ำ หน้าต่างนี้ก็ไปได้มาพร้อมประตูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือประตูห้องน้ำก็มีมาก่อน คือเราเห็นแล้วเราก็
อืม
เออมันน่าจะเอามาใช้ได้ เริ่มกั้นผนัง อย่างห้องนี้จะมีรายละเอียดเยอะ อย่างฝ้าเพดานที่เห็นเนี่ยค่ะ
ฝ้าเพดานข้างบน
อันนี้คือของเดิมเลยนะคะ
อืม
คือตอนแรกก็คิดว่าจะทาสีแหละค่ะ แต่ว่าขัดไปขัดมา เอ้ยมันก็สวยดี ตัวนี้คือผนังใหม่นะคะ แต่ว่า ทำมาจากไม้ที่มันเป็นไม้เก่านะคะ เราต้องติดแอร์เนาะเพื่อความสะดวกสบายอ่ะวุ้งก็เลยต้องเบิ้ลผนังภายในเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เพื่อที่จะกันแอร์ออกอ่ะ อันนี้คืออันนี้คือของใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามานะคะ คือจริงๆก็ดูทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันทุกอย่างไม่ได้ประดังมาพร้อมกันเนาะ ช่างทำข้างนอกเราก็เริ่มมาคิดข้างใน กาเก่าแล้วคิดเอ้ยงั้นเอามาทำโคมไฟอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปให้ช่างทำโคมไฟทำก็ซื้อฐานซื้อกาแล้วก็ประกอบ
ครับ
ตอนนั้นมีโปรเจกต์อื่นที่เชียงใหม่ ก็ได้มีโอกาส ไปที่นั่นบ่อย
ครับ
แล้วก็ไปเจอร้านขายเฟอร์นิเจอร์ แล้วเราก็ลองถามประวัติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ เขาก็บอกจริงๆมันจะเป็นตู้คู่เนาะมีสองใบ
อืม
แต่ตู้เนี้ยเขาบอกว่ามันเหลือใบเดียว เนาะมันหลุดเหมือนหลุดมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เห็นงานเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจงั้นเอองั้น มันน่าจะใช้ได้นะตรงนี้ก็เป็นประตูเก่าที่ได้มานะคะ ก็เป็นประตูเก่า
อืม ครับ
ที่เขาทำจากไม้เก่าอะค่ะ แล้วก็เหล็กหล่อ
อืม
เก่าเหมือนกันก็ได้มาคู่นี้แล้วก็เอามาทำเป็นประตูห้องน้ำ
อืม
บานเฟียมห้าชุดเนี่ยค่ะ ที่สมัยก่อนอยู่อีกตึกหนึ่งผมก็โยกมาตรงนี้
อืม ครับ
ก็เหมือนกับเป็นวิธีการเก็บไปด้วยนะคะ ตัวไม้กั้นผนังนี้ก็เป็นไม้เก่านะซึ่งเอามาทำแล้วก็คือฮงเอามาทำเป็นผนังห้องน้ำแต่ว่าลูกเล่นด้านบนเนี่ยฮงก็วิ่งไล่คิ้วมาจากของเดิมนะคะ
อืม
ประตูก็เป็นชุดเดียวกัน แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นห้องน้ำนะคะ เล็กๆ อันนี้จะมีความเป็นแบบ เอเชียหรือญี่ปุ่นหน่อยคือจะเป็นอ่างไซส์เล็กๆอะค่ะ แล้วก็ เน้นความเรียบง่าย ผนังบานเลื่อนทั้งสี่สี่บานตรงนี้ค่ะ คุณก็ทำมาจากไม้ระแนง ของกระเบื้องหลังคาของอาคารทั้งสองหลังที่มันหมดสภาพ แล้วคุณก็จะติดป้ายทองเหลืองเนาะ
อืม
เพื่อที่จะให้เห็นว่า
มีรายละเอียด
มันเป็นอะไรเพราะโดยที่คุณไม่ต้องมาอธิบายให้แขกฟังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แต่สวยอะคุณว่ามัน work ด้วย ให้งบแบบมันเป็นไปได้ แต่ว่าจริงๆคนอื่นก็ซ่อมใช้วิธีเดียว process เดียวกับคุณก็ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องศึกษา ให้มันเยอะขึ้นเพราะบางอย่างมันมันเสียมันเสียเลย ก็คืออย่าด่วน ลงมือทำอ่ะก็คือต้องต้องเริ่มนะทำไปแล้วก็เราก็ฟังศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มหาหนทางที่จะไปไม่รู้ก็ก็ทำให้รู้กล้าตัดสินใจเพราะว่าบางหลายๆอย่างมันอยู่ที่จังหวะด้วยถ้าว่ามันถอยหลังกลับมาแก้ได้เราก็แก้ถ้าไม่ได้เราก็เลยไปแล้วก็ทำยังไงให้มันดีที่สุด